ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การศึกษาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำราอีกต่อไป แต่คือการเตรียมความพร้อมให้เด็กๆ มีทักษะที่สามารถใช้ชีวิตและประกอบอาชีพได้จริง ผู้พัฒนานวัตกรรมจึงได้พัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารที่ชื่อว่าการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียนโรงเรียนท่าศาลาอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบการบริหารท่าศาลาโมเดล ภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างเป็นระบบ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่หลักสูตร แต่เป็นโมเดลการบริหารที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยพลังความร่วมมือจากชุมชนและหน่วยงานภายนอก การศึกษาในยุคปัจจุบันมุ่งเน้นทักษะที่สำคัญ 3 ด้าน คือ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศสื่อและเทคโนโลยี และที่ขาดไม่ได้คือทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ทักษะอาชีพมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะช่วยให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ตนเอง เข้าใจความถนัด และเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเองได้ ซึ่งจะนำไปสู่ความพึงพอใจและความสำเร็จในอนาคต ด้วยเหตุนี้ผู้จัดทำจึงได้พัฒนานวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการดังกล่าว หัวใจสำคัญของนวัตกรรมนี้คือท่าศาลาโมเดล ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารที่พัฒนาขึ้น เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนอย่างยั่งยืน ตัวอักษรแต่ละตัวในชื่อโมเดลนี้มีความหมายถึงองค์ประกอบการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ ดังนี้ T คือ Teamwork การทำงานเป็นทีมเน้นการเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการคิดวางแผนตัดสินใจ และรับผิดชอบร่วมกัน S คือ Hearing การรับฟังส่งเสริมการเปิดใจรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากทุกฝ่าย A คือ Adapting การปรับตัวการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน S คือ Soft Skills ทักษะทางอารมณ์ และสังคมพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อความสำเร็จในชีวิต เช่นการจัดการอารมณ์ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และการตัดสินใจอย่างรับผิดชอบ A คือ Autonomy การปกครองตนเองการกระจายอำนาจในการบริหารจัดการ เพื่อให้ครูมีอิสระในการบริหารจัดการชั้นเรียนของตนเอง L คือ Leadership ภาวะความเป็นผู้นำ ส่งเสริมภาวะผู้นำของผู้บริหารในการชี้แนะและสนับสนุนบุคลากร และนักเรียนให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน A คือ Assessment การประเมิน ใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ในการประเมิน และปรับปรุงกระบวนการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง การพัฒนานวัตกรรมนี้ดำเนินงานตามระเบียบวิธีวิจัยและพัฒนา โดยแบ่งออกเป็น 3 ระยะหลัก ระยะที่ 1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร เป็นขั้นตอนการวิเคราะห์บริบทของโรงเรียนและชุมชน การออกแบบหลักสูตรที่เน้นทักษะอาชีพ โดยบูรณาการกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และการสร้างรูปแบบการบริหารท่าศาลาโมเดล ระยะที่ 2 การศึกษาผลการใช้หลักสูตรนำหลักสูตร และรูปแบบการบริหารท่าศาลาโมเดล ไปทดลองใช้จริงกับนักเรียนในชุมนุมต่างๆ เช่น ชุมนุมจักสานโคมล้านนา ระยะที่ 3 การศึกษาความพึงพอใจ จากการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนครู ผู้ปกครอง และชุมชน ต่อหลักสูตร และรูปแบบการบริหารที่พัฒนาขึ้น นอกจากนี้ยังมีการใช้วงจรคุณภาพ PDCA ซึ่งเป็นวงจรการบริหารงานคุณภาพ เข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาการบริหารงานของโรงเรียนให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ผลการประเมินนวัตกรรมจากผู้ทรงคุณวุฒิ 5 ท่าน พบว่าทั้งความเหมาะสม ความเป็นไปได้ และความเป็นประโยชน์ของการพัฒนาหลักสูตรนี้อยู่ในระดับมากที่สุด ผลการสังเกตและสัมภาษณ์ยังพบผลลัพธ์ที่สำคัญ เช่น นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างกระตือรือร้น โดยเฉพาะกิจกรรมที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง เช่น การจักสานโคมล้านนา รวมถึงนักเรียนเริ่มมีการพัฒนาทักษะพื้นฐานอาชีพ และสามารถทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น นวัตกรรมนี้จึงเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการพัฒนาการศึกษาที่เชื่อมโยงโรงเรียนเข้ากับชุมชน เพื่อสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพ และพร้อมส่งเสริมทักษะอาชีพที่เหมาะสมสำหรับโลกแห่งอนาคตอย่างแท้จริง ผู้จัดทำ นายศราวุธ เมืองมูล ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าศาลา ขอขอบคุณครับ